สวัสดีครับ ท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมยืนอยู่ในปักกิ่งนะครับ แล้วก็ที่ข้างหลังเรานั้นก็คือสนามกีฬาลังนกครับ วันนี้ผมมาที่นี่อยากจะนำเรื่องของประเทศจีน ที่เกี่ยวกับ ระบบการปกครองซึ่งไม่เคยมีประเทศไหนประเทศใด ในโลกนะครับ ที่สามารถจะทำได้ในยุคนี้ นั่นก็คือ1ประเทศ2ระบบ ในช่วงประมาณ30ปีที่ผ่านมาโดยเฉพาะปี97นะครับ ที่มีการยก แล้วก็คืนฮ่องกงให้กับประเทศจีน ตอนนั้นมีหลายหลายคนในฮ่องกงนั้นล้วนแต่ไม่มีความมั่นใจครับว่า สิ่งที่จะเกิดขึ้นในฮ่องกงนั้นจะเป็นอย่างไรทำให้คนฮ่องกงซึ่งตอนนั้น แตกตื่น แล้วก็ หนีไปประเทศอื่นนำเงินทองไปลงทุน โดยเฉพาะไปในประเทศที่3ครับ ฉะนั้นฮ่องกงในช่วงยุคปี97นั้นซบเซาเศรษฐกิจ ย่ำแย่เพราะว่ากลัวอิทธิพล กลัวระบบการปกครองของคอมมิวนิสต์ครับ แต่ปรากฏว่าเติ้งเสี่ยวผิงนั้นได้จัดระบบ นะครับการปกครองอย่างที่ว่าเนี่ยเกิดขึ้นมาก็คือการปกครองที่เป็นเรียกว่า1ประเทศ2ระบบโดยใช้หลักวิธีการก็คือว่าอย่างฮ่องกงหรือหมาเก๊าสามารถที่จะบริหารจัดการอะไรทุกอย่างได้นะครับด้วยตัวเองเหมือนกันหมดเลย เพียงแต่มีเรื่องการทหารกับการเมืองครับระหว่างประเทศนั้นจีนเป็นผู้บริหาร โดยเฉพาะการทหารนั้นเป็นการปกครองแบบการทหารที่มีแต่เงาครับคือหมายความว่ารัฐบาลจีนนั้นจะดูแลเรื่องความปลอดภัยให้กับฮ่องกง โดยไม่จำเป็นจะต้องส่งทหารเข้าไป ครอบคลุมควบคุมฮ่องกงใดๆทั้งสิ้น เท่ากับว่ารัฐบาลจีนนั้นมีออฟฟิศของสำนักงานของ กลาโหมหรือทหารนั้นใกล้ที่ตึกวิกตอเรีย ในฮ่องกงเท่านั้นเองนั่นก็คือปล่อยให้ฮ่องกงนั้นดูแลตัวเองในเรื่องของความสงบปลอดภัยในเชิงของประชาชนในขณะเดียวกันฮ่องกงก็ไม่จำเป็นต้องส่งภาษีให้กับรัฐบาลจีนด้วย นั่นก็คือเป็นสิ่งที่ประสบความสำเร็จมากนะครับว่า หนึ่งประเทศสองระบบการปกครองนั้น ทำให้ฮ่องกงกลายเป็น ประเทศอีกประเทศหนึ่ง และอยู่ใต้การปกครองของประเทศจีน เดี๋ยวงวดหน้าเราจะไปคุยกันต่อนะครับว่าการที่จีนนั้นปรับ เปลี่ยนแล้วก็ตั้งนโยบายหนึ่งประเทศสองระบบนั้นทำให้จีนไม่ล่มสลายเหมือนสหภาพโซเวียต แล้วทำให้จีนสามารถที่ปกครอง ประเทศที่เคยเป็นของตัวเองและถูกยึดไปนั้นกลับมาสู่อ้อมอกของคนจีนได้อย่างไร